สวัสดีครับติดตามข่าวต้นชั่วโมง เก้านาฬิกานะครับเริ่มมาที่กรมอุตุนิยมวิทยาระบุตั้งแต่วันพรุ่งนี้ถึงวันที่ เก้า กันยายนร่องมรสุมที่พาดผ่านตอนบนของประเทศและหย่อมความกดอากาศต่ำจากบริเวณทะเลจีนใต้มีอิทธิพลทำให้ฝนตกอย่างต่อเนื่องครับ ร่องความกดอากาศต่ำพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนตกกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่และตกหนักบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายด้วย นอกจากนี้ในช่วงวันที่ ห้าถึงเก้า กันยายนร่องมรสุมจะยังคงพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็มีกำลังแรงขึ้นและในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า กันยายนมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้เคลื่อนเข้ามาปกคลุมชายฝั่งประเทศเวียดนามลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นอยู่ในเกณฑ์กระจายถึงเกือบทั่วไปครับ ไปดูที่จังหวัดพิจิตรและนครสวรรค์นะครับนาข้าวนับพันไร่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมครับ หลังจากฝนตกหนักตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทำให้น้ำป่าจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ไหลหลากลงมาสู่ลำคลองสายต่างๆในจังหวัดพิจิตรส่งผลให้น้ำเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่การเกษตรในพื้นที่บ้านใดชุมแสงหมู่ที่สามตำบลบ้านบุ่งอำเภอเมืองระดับน้ำเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งเมตรชาวบ้านต้องใช้เรือเป็นพาหนะในการสัญจรขณะที่พื้นที่การเกษตรซึ่งส่วนใหญ่เป็นนาข้าวกว่า หนึ่งพัน ไร่จมอยู่ในน้ำส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับน้ำเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในตลาดหนองบัวและในเขตเทศบาลหนองบัวขณะที่นาข้าวที่กำลังจะออกรวงนับพันไร่ก็จมอยู่ในน้ำเช่นกันชาวนาหลายรายต้องจ้างรถแบ็คโฮมาทำแนวคันดินป้องกันน้ำป่าเข้าท่วมครับ ปิดท้ายที่ข่าวต่างประเทศนะครับเครื่องบินรบของกองทัพลิเบียประสบเหตุตกในเมืองทางเหนือของประเทศส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายคนครับ เครื่องบินรบของกองทัพลิเบียนะครับประสบเหตุตกใส่อาคารที่อยู่อาศัยของผู้คนในเมืองทรอบักทางเหนือของลิเบียทำให้เกิดระเบิดไฟลุกท่วมส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสามคนและบาดเจ็บอีกเก้าคนซึ่งตามรายงานของกองทัพลิเบียระบุว่าสาเหตุตกน่าจะเกิดจากปัญหาเครื่องยนต์ขัดข้อง เหตุเกิดในขณะที่รัฐบาลและกองทัพลิเบียกำลังจัดงานสดุดีนักบินนายหนึ่งที่เสียชีวิตจากเหตุเครื่องบินของกองทัพตกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยเป็นหนึ่งในกิจกรรมของทางการลิเบียที่ต้องการย้ายมาจัดขึ้นในเมืองนี้ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงทริโปลีถึงพันกิโลเมตรเนื่องจากกรุงทริโปลีซึ่งเป็นเมืองหลวงตกอยู่ในการควบคุมของกลุ่มติดอาวุธครับ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมง เก้านาฬิกานะครับ ติดตามข่าวได้ครั้งต้นชั่วโมงหน้า สวัสดีครับ
กรมประชาสัมพันธ์ขอร่วมสืบสานงานเพลงลูกทุ่งไทยในงานดนตรีในสวนครั้งที่ สิบสี่ ตอนจะขอก็รีบขอก่อนฝนเดือนหก พบกับสิรินทรานิยากร
หรือพี่จ๋า
อย่างเข้าเดือนหก
รุ่งเพชรแหลมสิงห์พร้อมศิลปินอีกมากมายที่จะมาสร้างความบันเทิงบนเวที งานนี้คอเพลงลูกทุ่งไม่ควรพลาด ชมฟรีที่หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์พฤหัสบดีที่ สี่ กันยายนนี้ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป